တနံၤညါအံၤနီၤ วันที่ 17 ตุลาคม พ.ศ. 2567 နီၤ ဒီးကဲวันออกพรรษาနီၤ ဒီးမုၢ်ဂၤလၢ ခိၣ်ခီၣ်ထံးနီၤ ဟဲထီၣ်မၤဘူၣ်တၢ်လၢဃိာ်ဖီလာ်ဒီး စကုၢ်စုစုထါ အုးထးမူဃိနီၤ
โพรานิญามือนี่เวลานี่เว แต่สกอน มาบูราเซมาบาราเซแฮมาบูซิมาบูซิก็โคโค แฮบรอบรอเดโคเดลีเดปูเดเวเฮสกาโครเลโคเลตุกาดูพาลเทบาคูบาจินาบาพาลเทอบตาบูตาบา เนนากูลาเตสิญาเล เกคุรพาราลาดานิญาเมคุรกก็เทอ ไอคุรโคคุรวาเฮลาเฮนตาบูเฮลาเฮนตาบาเกคุรพาลตามูกูตาปูพาลเทวตาบูพาลเทวตาบาลีเฮบูลเทบาลเทก็ดูญา ไม่เลเบมือซับคีเอลอกุยลอสักก็แล้วก็เลเลตาบูเลเซเลเลตาบาเลเซปมาบูดาเซปมาบาดาเซปมาบูดานี่เมลบูดาเตนอตบลาบานอเมีย เป็นเลนี่เลปลอปลอปลอตามือนึกว่าตาปนะว่าตาลือก็มันนี่ว่าตามือละนี่เนี่ยว่าตามือดโคดอเจ อุทาบุโกมา ทาบุโกละ มาบูโค ชา โค เส ว ชา โค เสว ชา โค เสว เกิจา ตา บูโด เฮ ลาโอ เฮ ลาโอ เฮ ลาโอ พ เกิจา ตาบูโค ชา โค เร ชาโค เร ชา โค เร เกิจา ตาบูเล มู เก ฮา เก มู เก ฮา เก มู เก ฮา เก เก จา นี่เสโตโคจีขอเด โค จีขอเด โค จีขอ เด เกิดใจ แลบาทอเกิดจา เก เกิดจา เก เกิดจา เก เกิดจา นี่เส โต โค จีขอ ญา โค จีขอ ญา โค จีขอ ญา เกิดใจ แลบาทอเกิดใจ ฮา เกิดใจ ฮา เกิดใจ เกิดใจ ว่าทอลาเป วาเลมู เป วาเลมู เป วา เล มู เกิดใจ บาลีบาลู เกจา ทู ลู เก จา ทู ลู เก จา ทู เก จา ว่าทอลาเป วาลือทา เป วาลือทา เป วาลือทา เก จ บาลีบาลูกจา ลูก จา ลูก จา กจา กันละจุอุทา กันละจุ ไปดีค่ะดอกปื แม่ความเม ลา ลา เดโด มอแกทอตา มอ ดา แบความเม ลา ลา พา ตาสู บลอ เก มา เลตา กีบา ปา ปา จา ซอ บา ทอดูซา มาบุสกอร์บาสกอร์ชาร์โคมา ซูตารุซาจอเดส เลม แม่ดอมือลอซา เต โจ กา เม จาเนคือดี มาลอดกันหรอ กาเม จาเน คือ จี เล น้อยมาลอ ลี จีเล น้อยมา ลอ